ใส่ปากเนาะ ใส่ใส่ อะไร พาน้องตุ๊กตามาเฮ็ดน้ำปั่นพี่น้องเอ้ยมาซื้อน้ำปั่นเนาะก่อนสิ เจ้าหน้าก็สิกลับไปเฮ็ดเวียกต่อนี่ซื้ออุปกรณ์นี่พี่น้อง ไปเฮ็ดน้ำปั่นอยู่ห้านพ่อค้าเพิ่นเนาะ นี่ นี่พี่น้องเอ้ย
ตายคือกัน
มาเฮ็ดน้ำปั่นเนาะ
ปากว่ามันปาก
น้ำปั่น นี่
ก่อกำแพงเหรอ
บ่แม่นนะเฮ็ดอะไรน่ะบัวห้องพักหั่นเด้ ตกแต่งเด้ เด้ เฮ็ด แล้วก็สิกลับไปอันนั้นเนาะสิกลับไป เฮ็ดเวียกต่อ นี่ นี่ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ของโมตุ๊กตาเนาะตัวตุโมตุ๊กตามักเพิ่นเอามักสีนี่เอา นี่ เอาทักทาย เอฟ ซี ติว่ะ <laughs> สบายดี เอฟ ซี
สวัสดี เอฟซี
เออ
มื้อนี้เฮามาซื้อน้ำปั่น
มา เออมื้อนี้เฮามาซื้อน้ำปั่น <laughs> มาเด้อมากินน้ำปั่นน้ำบ่อตุ๊กตา <laughs> กินให้ เอฟ ซี เบิ่งกันติ เออนี่ แซ่บๆเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ของเบาเส้นเนาะตัวนี้เนาะ
อืม
ตัวนี้เฮ็ดให้เบาเส้นเด้อตัวนี้เด้อ เพิ่นมักแบบ ไอ้อย่างทุเรียนเนาะรสรสทุเรียนของเพิ่น
ทุเรียนเหรอ
นี่เบาเส้น จะได้จะได้รู้สึกแนวใดบอก เอฟ ซี หน่อยติ
แซ่บ
แซ่บ มันแซ่บบ่หรือหวานบ่หรือหอมอีสัง บอกให้หมด แซ่บ
บ้านหอม
ก็ก็กินตลอด เก็บ เก็บไว้เอาไว้กินน้ำหมอเส้นเนาะเพิ่นว่าย้านหมดก่อน
อืม
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ย ไป อู้บรรยากาศร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยนี่ อยู่บ้านบ่าวสิเทียนนี่เมืองโตโอยเนาะพี่น้องเนาะ นี่รถบ่าวสิเทียนก็จอดปะอยู่นี่พี่น้อง นี่ อ่าเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะอันนี้ฮ้านเวียดพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
ลืมใส่ ลืมมาใส่จอกสัน กัดซ้ำกันเนาะจอกสันจอกยาวกัน
อ่าๆ อย่ามา ให้อันนี้ของโมเส้นเนาะนี่พี่น้องเอ้ยได้แล้ว
อ่าแล้ว
นี่
กินทุเรียน
กินทุเรียนพี่น้องเอ้ยรสทุเรียนของเพิ่น แหมพ่อค้าเพิ่น การหาเงินบ่ต้องอายพี่น้องเอ้ยบ่ว่าไผก็เฮ็ดอาชีพใดได้เนาะ อาชีพนี้บ่แม่นแต่ผู้หญิงเฮ็ดได้ผู้ชายก็ได้นี่มอบแล้วของน้องเส้น อันนี้ของน้องเส้นอ้าวจับไว้ อยากซิมบ่ของของเขาบ่
โอ้
<laughs> จะนำมาตุ๊กตาลักซิมนะนี่ นี่นี่ของบ่าวเนาะของบ่าว sithien ก็เอา รสอ่าโกโก้เนาะพี่น้องเนาะโกโกล่าเนาะช็อกโกแลต <laughs> นี่
บ่แม่นโกโกวา
ของบ่าว sithien <laughs> บ่แม่นโกโกวาเนาะ <laughs> นี่ ของบ่าว sithien
บ่ทันกินข้าวเที่ยงมานี่
กินแล้วกิน กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ เห็นอากาศมันร้อนแห้งอะนะทาสีก็เลยว่าออก ออกมาซื้ออันนี้
ตำหูหรือว่า
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ของบาซิเทียนดำๆเนาะพี่น้องเนาะสีดำเนาะ
อืม
อืม
น้ำปั่นสีดำบ่แม่นของสีดำ
แหม <laughs> แม่นเนาะน้ำปั้นเนาะพี่น้องเอ้ยของของบาซิเทียนขาวเนาะแต่ว่าน้ำปั้นเนาะ <laughs>
ว่าสุดจังได๋มีดราม่า
อ๋อเออเออเออ จะได้ว่าบ่สุดเนาะจะได้ว่าอีช่างอีก <laughs> อ่าเอาขอบใจ
ว่า จ้า
จ้ะ นับอ่ะ กลับเนาะพี่น้องเนาะกลับเนาะกลับมาเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย ปะอันน่ะบ่าวเส้นเนาะปะแต่บ่าวเส้นอยู่ อยู่บ่อนเวียก ให้เพิ่นเฮ็ดก่อนบ่าวเทียนกับบ่าวตุ๊กตาก็ออกมาซื้อน้ำปั่น จำบ้านได้แต่ละ นี่บอนบ่าวเทียนเฮ็ดเวียกพี่น้องก็มาฮอดแล้ว ปะโซโซมา ปะโจ นี่พี่น้อง ใส่เพิ่นไปใส่ล่ะ ก็บ่เห็นเพิ่นเฮ็ดเวียกว่ะ นี่ใส่ นอนบ่ โอ้ย อันนั้นคลิปก่อน มาสิตัดคลิปก่อน ไปหาเพิ่นก่อน ไปใส่ บ่เห็นเว้ย อ่ะเพิ่นไปไสวะ เมื่อเส้นไปไส บ่อยู่หั่นบ่ เพิ่นเฮ็ดหยัง
นอน
นอนบ่ โอ้ เอฟ ซี เอ้ยบอกว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะบ่เฮ็ดเวียกเพิ่นก็ไปนอนนี่ นี่ นอนแล้วไปปุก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  เออไปไปเอามะนาวตัวเขาซื้อบางอย่างนี่ไปไปไปเอามะนาว ไปเอามะนาวมา สิเอาเอามะนาวใส่ปากเพิ่นพี่น้อง เออ ไปไปว่าสิเฮ็ดตำเนาะ ว่าสิเฮ็ดตำบักหุ่งนี่พี่น้องมะนาว สิเห็นในคลิปเนาะสิใส่ปากเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดว่าแนวใด เอานั่นเออไม่ไปกิน ปากครึ่ง ปาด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 ครึ่งเลย ปาดครึ่งเลยบีบเยะเยะ โอ้ยเสียดายมะนาว ว่าสิใส่กับตำบักหุ่งเออ จะไปบีบใส่ปากมัน บีบใส่ปากมัน ค่อยๆค่อยๆ บีบบีบบีบ บีบบีบใส่ปากมัน ปุ้ง อ่ะ ปุ้งอยู่นี่ก่อน อ่ะใส่ปากมัน ใส่ใส่ อะไรเตะ
อีช่าง
เจ้าบอกให้เฮ็ดเวียกนอนโอ้ยอ่านี่ เอาของเจ้า ใส่ของตุ๊กตาเอา คือบ่เฮ็ดเวียกบ่ อยากนอนบ่
โดยอยากนอนแฮง
อยากนอนแห้ง อ่าอ่ากินน้ำปั่นนั่นจะหน่อยออกเฮ็ดเวียก
โดย
กินน้ำปั่นก่อนพี่น้องนี่ เอาเอิ้น เอฟ ซี กินน้ำปั่นนะ
มาเด้อ เอฟ ซี กินน้ำปั่นนำกันเด้อ เอฟ ซี กินน้ำปั่นกัน
ดีใจแหละได้กินน้ำปั่นก็ยิ้มว่า ยิ้มเฟ้ยเนาะ กินแล้วก็มาเฮ็ดเวียกต่อเนาะ เอฟ ซี เนาะ แค่คลิปแบบสร้างสรรค์ตลกๆซื่อพี่น้องเอ้ย นี่เบื้องนี้ยังบ่ทันได้ทาพี่น้องเอ้ยนี่ สีเนาะใบเตียนก็สิทา เออนี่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 แม่นหมดนี่นี่ก็ขาวนี่ขาว อ่าบอลนี่ เออนั่นแหละทาตัวก็เลือกมือไปเออตัวกี้เต้เหรอตัวหน้า เออ โอ้หมอ <laughs> แคบไปรีมองนี่ นี่ อ่ากินน้ำปั่นแล้วก็เฮ็ดบัดนี้เนาะเฮ็ดเวียกต่อ เอาใบเตียนสิจบคลิปเท่านี้แล้วใบเตียนก็สิกันปะให้กะซ่าเพราะว่ามื้ออื่นเขาเจ้าก็วันเสาร์วันอาทิตย์เขาเจ้าก็เข้าเฮียนเข้าเฮียนบ่มื้ออื่น วันจันทร์ได้เฮียนเด้ มื้ออื่นเข้าเฮียนก็ผู้เดียวบ่สิเทียนนี่แหละ เฮ็ด อ่ะ